โค้ชโอมักจะได้ยินคำถามนี้บ่อยเลยนะคะ จากทั้งลูกศิษย์และก็คนที่จะเข้ามาเป็นหุ้นส่วนขายออนไลน์ด้วย นั่นก็คืออยากสำเร็จแบบโค้ชโอค่ะ แต่ว่าไม่มีทุนจะทำยังไงดีคะโค้ช คนสำเร็จหลายคนนะคะที่โค้ชโอเห็นและโค้ชโอเองก็เป็นหนึ่งคนนั้นนะคะ ก็คือเริ่มจากศูนย์เช่นเดียวกันค่ะ คือคนสำเร็จเนี่ยจะมีนิสัยอยู่อย่างหนึ่งนะคะ ที่คล้ายกันและเหมือนเหมือนกันเลย นั่นก็คือเขาไม่สนความจริงตรงหน้าค่ะหากคนสำเร็จตั้งเป้าหมายแล้วเขาอยากจะเอาอะไร เขาไม่สนใจเลยนะคะว่าเขามีทุนพร้อมไหมทำสิ่งนั้นได้หรือเปล่า แต่สิ่งที่เขาสนใจมากที่สุดเลยนะ นั่นก็คือการลงมือทำค่ะ เขาจะเริ่มลงมือทำทันที ถ้าเขาอยากจะเอาสิ่งสิ่งนั้นค่ะ เหมือนอย่างตอนแรกนะคะที่โค้ชโอเข้ามาบนโลกออนไลน์นะคะ โค้ชโอก็ไม่มีทั้งทุนที่จะลงกับสินค้าหรือไม่มีทั้งทุนที่จะลงเรียนอะไรเลยนะคะ แต่โค้ชโอค่ะ ก็ไปหาช่องทางต่างๆ บนโลกออนไลน์นี่แหละค่ะ ที่ทำให้เราอ่ะได้เรียนฟรี แต่ key สำคัญเลยนะคะ นั่นก็คือการลงมือทำค่ะ โค้ชโอเป็นคนที่ลงมือทำทันทีหลังจากที่เรียนรู้อะไรไป และถ้าหากวันนี้คุณก็เป็นคนหนึ่งที่อยากสำเร็จแต่ไม่มีทุนเช่นเดียวกันนะคะ คุณสามารถที่จะหาช่องทางต่างๆ ที่ให้คุณได้ไปเรียนไปฝึกฝนทักษะและลงมือทำได้ทันที และอีกหนึ่งช่องทางนะคะ ที่โค้ชโออยากช่วยทุกคนแล้วก็แนะนำทุกคนเลยนะ ตอนนี้นะคะโค้ชโอเปิดคอร์สฟรีนะคะ สอนเก่งออนไลน์ ให้สำหรับทุกคนนะคะที่ไม่มีทุนแต่มีใจที่อยากจะสำเร็จค่ะ คุณสามารถติดต่อแอดมินนะคะ ได้ที่ ไลน์ แอด แอท โค้ช ดอท โอ เพื่อไปเรียนรู้ช่องทางนะคะ ที่คุณจะทำรายได้ได้ เพื่อไปฝึกฝนทักษะของคุณให้ชำนาญขึ้นนะคะ สิ่งที่โค้ชโอสอนในนั้น เชื่อว่าจะสามารถช่วยทุกคนให้ประสบความสำเร็จหรือได้ฝึกฝนจนคุณเก่งและเชี่ยวชาญบนโลกออนไลน์ค่ะ เจอกันในคอร์สนะคะ